ภายใต้การแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า เนี่ย มันส่งผลกระทบต่อการทำงานของคุณครูผู้บริหาร ส่งผลกระทบต่อการทำหน้าที่สอนระหว่าง คุณครูกับนักเรียน ซึ่งเราเรียกว่าการเปลี่ยนวันนี้รูปแบบการจัดการศึกษาเดิมทีเราเรียนที่โรงเรียน แต่ปัจจุบันเรากลายเป็นปรับบ้านเป็นโรงเรียน นะครับแล้วก็เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู เพราะฉะนั้นรูปแบบการจัดการศึกษาจึงมีความแตกต่างออกไป ดังนั้นเนี่ยนะครับในห่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยสพฐ.ก็มีความเข้าใจถึงปัญหาถึงอุปสรรคเหล่านี้ดี ก็อยากให้คุณครูนั้นได้มีเวลาในการที่จะ ไปดูแลเพราะว่าเนื่องจากเราเดิมทีเรามีที่ตั้งอยู่ที่โรงเรียน แล้วเด็กนักเรียนเนี่ยเข้ามารวมกันที่โรงเรียนแห่งเดียวก็จัดการศึกษา แต่วันนี้คุณครูเองถ้าในห้องนั้นมีนักเรียนสามสิบคน เราก็ต้องไปดูหน่วยการเรียนถึงสามสิบหน่วยเพื่อให้เกิดหน่วยการเรียนการสอนซึ่งจะมีความยุ่งยากสลับซับซ้อนมากขึ้น ดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการ ให้คุณครูได้มีเวลาได้ดูแลการจัดการเรียนการสอนสพฐ.จึงนำเสนอและก็นำเรียนท่านรัฐมนตรีว่า ในขณะนี้เนี่ยนะครับเราจะมีวิธีการลดภาระคุณครูได้อย่างไร ก็ขอสื่อสารว่า เราได้ไปศึกษาและปรากฏว่าวันนี้เรามีโครงการต่างๆที่ลงไปที่โรงเรียนเนี่ย ถึงสองร้อยยี่สิบห้าโครงการ และมีกิจกรรมที่ต้องรายงานมีกิจกรรมที่ต้องประเมินอยู่เป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการผ่อนคลายและเปิดโอกาสให้คุณครูนั้นไม่เครียดอยู่กับการรายงานหรือพะวงอยู่กับงานอื่นให้มามุ่งในการดูแลเด็กนักเรียนในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น ก็จึงได้หาวิธีการในการลดภาระคุณครูในช่วงโควิด โดยการชะลอการดำเนินการในกิจกรรมต่างๆทั้งหลายรวมไปถึงการประเมินต่างๆนะครับ เพื่อ ให้คุณครูได้ทำงานภารกิจการสอนอย่างเต็มที่ก็ก็นำเรียนเพื่อให้ท่านผู้บริหารเพื่อนครูนะครับได้รับหลักการนี้ไปถือปฏิบัติซึ่งจะมีหนังสือแจ้งซักซ้อมความเข้าใจไปยังเขตพื้นที่และโรงเรียนต่อไป